แล้วตรงตรงนี้มันจะเป็นสัญลักษณ์พิเศษที่ควบคุมพฤติกรรมที่ไม่ดีของมนุษย์ด้วย
อืมเป็นการอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยสามารถมีอิทธิพลบทบาทในการควบคุมจิตและพฤติกรรม
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์ทราบไหมคะว่าอาจารย์อยู่ในโรงเรียนอาจารย์สอนเด็กนักเรียนอาจารย์บังคับให้เด็กทิ้งขยะอาจารย์วางกติกาให้เขาวางกฎระเบียบการทำความสะอาด
อืม อือฮึ
นะคะซึ่งมันเป็นการเมื่อคนทำผิดโอเคต้องโทษปรับนั่นโน่นนี่ตามกฎหมายแต่อาจารย์เข้าใจไหมว่าในโลกสมัยก่อนนะระบบตรงเนี้ยมันควบคุมตั้งแต่ระดับลึกของจิตสำนึก
อืม จิตวิญญาณของเขา
ดังนั้นตรงนี้จึงเป็นเขาเรียกว่าจึงเป็นภูมิปัญญาของเขมรโบราณในการประกอบสร้างสัญลักษณ์
มรดกภูมิจนกลายเป็นมรดกนะอืม
ใช่เพราะว่าตรงนี้มันไม่ได้หมายความว่าอาจารย์อาจารย์แบบให้คนมากลัวมาขอนะแต่มันเป็นสิ่งที่ควบคุมพฤติกรรมที่ไม่ดีบางอย่างและเป็นการที่คุณสอนคนโดยการปลูกจิตสำนึกในบริบทวัฒนธรรมอาจารย์
อืม
ดังนั้นเด็กไม่เก็บเด็กทิ้งขยะเด็กไม่เคยกลัวแต่คนเหล่านี้คือกลัวกลัวสิ่งที่มันไม่ถูกต้องกลัวในสิ่งที่เขานับถือดังนั้นตรงนี้อาจารย์ที่มันไม่สามารถบังคับใครได้ดังนั้นแต่ว่าตาพนมเนี่ยโมเดลนี้มันมาจากในเรื่อง
อืม
เนี่ย
ของ
ยิ่งเป็น
ของของ
เป็นเศษแก้วเศษขวดอย่างเงี้ยถ้ามันแตกปั๊บมันจะไหลลงไปในน้ำเวลาฝนตกมาแรงๆมันก็จะชะลงไป
ใช่ ค่ะ
เราเดินหาปูบางทีเราไม่ได้
ค่ะ เหยียบ
ไม่ได้ใส่รองเท้าก็มีแต่ไม่ถนัดเนาะบางทีเราก็เดินเหยียบก็อันตราย
ค่ะ เหยียบ เหยียบค่ะ
อืม
ประจำแหละเดินมาก็มาเก็บเศษแก้วเศษขวดบางทีเด็กสมัยก่อนมันมากินเหล้าแล้วมันก็มา
อืม ค่ะ ค่ะอาจารย์ดังนั้น
ตีขวดตีอะไรเตะ
ขอสรุปอย่างหนึ่งอาจารย์ว่าอย่างหนึ่งว่าตัวบริบทวัฒนธรรมเนี่ยมันจะต้องเป็นตัวกล่อมเกลาตัวมันเป็นตัวกล่อมเกลาตัวปลูกจิตสำนึกอาจารย์ดังนั้นอย่าบอกว่าส่งเสริมตาพนมไม่ได้ไม่มันมีสิ่งดีๆที่มันเป็นคุณค่าซึ่งมันเป็นคุณค่าในเชิงจิตวิญญาณอาจารย์ในการบอกว่าอะไรควรไม่ควรตรงนี้มุมหนึ่งที่เราต้องคิดอาจารย์ไม่ใช่ว่าไปปลูกป่ารักษาไม่มันมันเป็นสิ่งที่อยู่ในระดับจิตสำนึกลงไปซึ่งกฎหมายทุกวันนี้มันทำมันบังคับไม่ได้
อืม
แต่ระบบเมื่อก่อนภูมิปัญญานี่คือบังคับคนตั้งแต่จิตสำนึกในเรื่องของการกระทำได้เลย
อ่า
อาจารย์ต้องก็มองมุมนี้ด้วย
มันมันค่อนข้าง ค่อน